เปิดคลิปมาด้วยความโง่เขลาของเรา อยู่ดีๆ เราก็กด skill เล่นนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเติมมานั่นไง เราเติมมาจากร้านที่มีชื่อว่าคิตตันช็อปนะครับ เราเปิดเข้าร้านไปแล้วรอไม่ถึงสิบวิเขาก็ส่งโยรูมาเลย แต่ตอนนี้เรามารับ quest ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็กำลังมุ่งหน้าไปฝนน้ำแข็งด้วยความเร็วแสง แต่ดูเหมือนว่าความเร็วแสงที่ผม dash ไปมันจะเร็วเกินคาด ผมมาถึงยังไม่ช้าเลย แต่ดูเหมือนว่าผมมาเอ๋ออะไรกันตรงนี้ มันต้องขึ้นไปรับ quest บนบ้านหมาก่อน แต่ดูเหมือนว่าผมก็ยังเอ๋อเหมือนเดิม อยู่ดีๆก็ไปกดรับ แล้วผมเพิ่งเพิ่งคิดได้ว่าผมต้องมารับ quest ก่อน ลืมไปว่าผมก็พุ่งออกมาจนกว่าจะออกมาได้ แล้วก็ไปรับ quest ดูเหมือนว่าผมจะรับ quest ผิด อยู่ดีๆไปกดรับ quest อันแรกเฉย แล้วก็รับ quest เสร็จแล้ว ก็ต้อง bug เข้าไปเก็บ แล้วก็ต้องฆ่าตัวตาย แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้มันจะทำอะไรไม่ได้ ประตูมันไม่ยอมพัง แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งไปด้วยความเร็วแสงที่เกาะลอยฟ้า พุ่งไปด้วยความเร็วแสง แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีการบั๊กนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค แล้วก็กระโดดด้วยความสูงของคนพระตื่น กระโดดขึ้นมาไม่ช้า เราก็ขึ้นมาถึงเกาะสอง แล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ถึงนี่ แล้วก็บั๊กเข้าไปเช่นเคย แต่ลืมไปว่าประตูนี้มันสามารถพังได้ แต่ไม่เป็นไร ไม่ช้าไม่ช้า แล้วก็ต้องพุ่งตรงไปที่เกาะมารีนฟอร์ด เพื่อไปกระทืบไอ้เกาะนั้น ไปเปิดประตูพังประตูไปเก็บจดหมายที่ยากที่สุด แต่ดูเหมือนว่าผมจะ dash ไปด้วยความเร็วแสง dash ไป dash มาจะถึงแล้ว มาเช็คดูเฉยว่าหนวดขาวเกิดหรือเปล่า แต่ก็ไม่นะครับ แล้วก็พังประตูเข้าไป แต่ดูเหมือนว่าปิงแดกอ้าย ปิงแดกเฉย ไม่เป็นไรนะครับ ปิงมันกินเฉยนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ อยู่ดีก็ปิง ปิง ปิง แล้วก็ปิงนะครับ ดูเหมือนว่าผมใช้เวลาหาการหาไอ้ ใจการหาจดหมายจุดนี้ ประมาณหลายนาทีพอสมควรประมาณ ห้าถึงหก นาที ผมก็ตัดมาเลยแล้วก็เจอแล้ว โอเค โอเค เราก็รับเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปเกาะกลาง ไปคุยกับลุงโจรสลัดที่มันจะให้โยรู วี สอง โอเค กดเข้าไปแล้วเราก็ได้มาแล้ว skill Z มีชื่อว่า Dark Air Slash ใช่ปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ช่างมันละกัน แต่รู้สึกว่ามันจะสวยขึ้น แล้วก็จบแบ้ว